ยาวขึ้นมาครับ
The dress code.
โอ้โห แล้วไม่เหลือเลยครับลูกนี้แทมมี่อับบราฮัมครับเอาช้าไปแล้วครับเมสันเมาส์ ยังได้อยู่แล้วเอาฟาวไหมแล้ว ลูกนี้โอ้โห
He's had a go!
มหาเทพโอริ กี้ครับ
Somehow stayed out.
โอ้เต้ครับ กองเต้ไปแล้วครับ
Analysis to come during the break.
กองเต้กองเต้ลากมาเองเลยครับกองเต้
So we're just settling back into this second half.
กองเต้กองเต้ไหลให้ อับราฮัม
It's on!
ลูกนี้ไม่เหลือครับ ชึงหลังโผล่มาได้แป๊บเดียวเท่านั้นครับแทมมี่อับราฮัมครับ
And
เอาแล้วลูกนี้
Willian is too strong there.
วิลเลียน วิลเลียนอีกแล้วครับ
He's got away.
วิลเลียน วิลเลียนอีกแล้วแล้วแทมมี่อับราฮัมครับแฮตทริกแฮตทริกใส่ลิเวอร์พูลไปเลยครับ
Willian.
โอ้แล้ว ลูกนี้
Yeah, because it's all about winning the ball back at the earliest opportunity, a trigger by one player for the others to follow, and designed to force opposition mistakes.
ยังไม่ได้ครับ กอง เต้อีกแล้วครับ กองเต้ กองเต้แทงลูกนี้อีกแล้ว ครับ แล้วยังไงแล้วยังไงครับสี่ประตูต่อศูนย์ครับแทมมี่อับราฮัมครับ อ่ะหัวนะ อ่ะ เอาหัววะ เว้ย โอเค
โอเค
เดี๋ยวจะเชลซี
อืม
อย่างนี้ก็มันนะดีครับ
แม่ ยังกับโกง โอ้โยน
เหมือนล็อกไว้แล้ววะ
โยนเหรียญยังกับล็อกไว้แล้ว ทายผลกันครับอาทิตย์นี้ระหว่าง ลิเวอร์พูลกับเชลซีครับคู่แข่งจริงแข่งที่เอนฟิลด์ครับ
ล่างเหนียวทั้งคู่อะ
คู่ทายผลเป็น ที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ครับ
So, perfect blue skies, almost no wind, beautiful sunshine.
อยู่กันที่ส แตมฟอร์ดบริดจ์ครับ เชลซี
These are indeed conditions for the beautiful game.
เจอกับลิเวอร์พูล
The backdrop here, picturesque, idyllic. No doubt one of the best days of the footballing calendar, and it has
เอา มาถึงก็ส่งผิดอีกแล้วครับ
added to a really jovial, happy mood in the stands, helping to raise the level of sound by
แล้วครับ โอ้โหโดนกอง เต้เข้าไปดีครับ
more than a few decibels. Shirt sleeve order, very much the dress code.
แล้วลูก นี้วาง ยาวขึ้นมา ครับ โอ้โห
Goes for goal!
แล้วไม่เหลือเลยครับลูกนี้แทมมี่อับบราฮัมครับ
หนึ่งศูนย์แรกไปสามนาที
โอ้โห นาทีที่สี่ครับ เรียบร้อย เลยครับ
Looking back at that, that's how
เลิกไม่ดีแล้ววะ
แทมมี่อับราฮัมครับตอนนี้ย้ายไป
quick and decisive and ruthless with the finish.
โรม่าแล้วนะครับ
I thought it was a strong, strong breakaway.
โอ้โห
ตั้งแต่ต้นเกมเล
ลูกนี้
ย
เรียกได้ว่าเมสันเมาส์ครับโยนวางบอลไปให้คริสเตียนพูลิซิชครับตัดเข้าในมาแล้วไม่เหลือครับแทมมี่อับราฮัมครับยืนรอหน้าประตูแล้ว
จริง เนี่ยหรือซ้ำไม่ตัดง่ายๆทำเรื่องง่ายไป ทำเรื่องมันง่ายๆอ่ะโอ้โห
เรียบร้อยครับ ไปแล้วครับขึ้นนำเร็วเลยครับตรงนี้เชลซี ปีนี้มา ดีครับเชลซี
Liverpool trail at this early stage. How will they respond?
วิลเลียน
Jordan Henderson.
วิ
เมสันเมาส์โอ้โหเมสันเมาส์ใจผิดอีกแล้วครับ
วิ มันถึงใจ
Pulisic.
พูลิซิชครับ
Pulisic. This is promising.
คริสเตียนพูลิซิช
Forward it goes. Rudiger does well there, alert.
ลูดิเกอร์วางยาวอีกแล้วครับ
Rudiger with a long pass.
แต่ยังไม่ผ่านโจโกเมส เอาแล้ว
Alexander Arnold.
หืมอาโนเอาแล้ว
อุ้ย
ล้มกันไป
อุ้ย
เอาแล้วล้มกันไปครับเอาแล้วลูกนี้แทมมี่บาฮัมครับหลุดครับ
เอาแล้วไง
Just the keeper to beat!
หลุดครับโอ้โหแล้วลูกนี้
Ibrahim!
โอ้บาฮัม
Oh, he's really
พลาดครับ
อับราฮัม
drilled it.
แทมมี่บาฮัมครับ พลาดครับลูกนี้ แล้ววิล เลียน
To clip it forward.
ชิปขึ้นมาฟันไดยังเคลียร์ออกมาได้ครับ
It's a brilliant interception.
เอาช้าไปแล้วครับเมสันเมาส์ ยังได้อยู่แล้วเอาฟาวไหมแล้ว ลูกนี้โอ้โห
He's had a go!
มหาเทพโอริจี้ครับ
Somehow it stayed out.
โอ้ ลูกนี้ พลาดไปอย่างน่าเสียดายครับหลุดเดี่ยวไปแล้วครับโอ้โหดู ผิดพลาดครับกองหลังครับ งงๆกันอยู่ครับจอร์จินโญ่ หลุดหลุดประกบโอริจี้ครับคิดว่าเช็คล้ำหน้าครับคิดว่าล้ำไปแล้ว
อะไร จะมีโอกาสดีๆอย่างนี้อีกแล้ว โอ้
โอกาสสวยๆงามๆพลาดไปครับ
Henderson hit the slide tackle there.
ลูกนี้ สไลด์สวยมากครับ ดักไว้แล้วได้ครับกัปตันเทนโด แล้วแทงลูกนี้มาดีครับ
He's found his man.
แต่ยังติดอยู่ครับ
Good challenge, excellent challenge. Well, it seems as if he's just had a momentary lapse and, and slipped into tunnel vision, because
มา กอส มากอส มา กอส
ลง เลย
he had good options around him and he failed to get his head up.
ยิงยาว เหรอ
คุยสิทธิ์ก็ยังจ่ายไม่ถึง แทมมี่ครับ
Well played, he saw that coming.
แทมมี่ก็พลาดไปหนึ่งลูกครับก็โอริจี้ก็พลาดคนละลูกครับ
Robertson. Robertson drives it forward.
จังหวะหลุดเดี่ยวเมื่อสักครู่
And that is as far as they're going to go.
มา กอสอลองโซ่ครับมากอส มากอสไปให้พูลิสิตไปแล้วครับ
โอ้โห
He's left his man.
พูลิสิตพูลิสิตอื
Wijnaldum gets it back.
อ
เฮ้ย
เมสันเมาส์ออกไปให้มากอส
อะไร
And it's Marcos Alonso.
มากอสลองโซ่กลับเข้ามาครับให้เมสันเมาส์ ยังได้อยู่ครับ
เอากวางวิ่งเสียเลยอะ
Abraham!
แล้ว อื้อหือ อับราฮัมครับ
And he's straight offside.
ลูกนี้นิดเดียวครับ โอ้โห หัวเข่า โอ้โห หัวเข่าเท่านั้นครับ ไม่งั้น ลูกที่สองกำลังจะขึ้นมาแล้วครับ แหม ทำไม่ได้ครับ
การไม่ดีว่ะ อุ้ย
Pulisic.
ปูลิซิตครับ
Abraham.
เอบราฮัม
Willian. Over to the left.
เอบราฮัม
Pulisic.
วิ
แล้วลูกนี้
That'll go straight through to the keeper.
ยัง ได้อยู่ครับ
Robertson.
โรเบิร์ตสันเอาจ่ายผิดครับ ไม่ผิดเหมือนกันครับ
And it's Salah.
ใจเสีย ครับ
Loses his balance and loses the ball. Pulisic
ปูลิซิต วางบอลยาวให้
goes long.
วิลเลียนลูกนี้
Now it's Willian.
แล้ววิลเลียนโดนเวอร์จิลฟันไดครับ โชว์เหนือวิธีครับอ้าวแล้ว พลาดเอง
And that's been won straight back.
ครับ แล้วลูกนี้
Pulisic, header!
เอา เอาแล้วครับ
The reply. He was totally wrong-footed, and all the keeper could do then was watch and hope.
ต่างคนต่างพลาดกันครับ โอ้โหส้มหล่นอีก แล้วครับเชลซีสองลูกไปแล้วครับ โอ้โหมงนิ่งๆเลยครับคริสเตียนพูลิซิตมงข้ามคานไปแล้ว
นิ่งนิ่ง
Looking cross-field, changing the point of attack.
ได้ครับคริสเตียนพูลิซิตได้ครับ
อุ้ย
Pulisic. Oh, sweet feet.
โอ้โหลูกนี้เมสันเมาส์จับไกลไปครับ
And it's Origi.
โอริจี้ครับ โดนจอร์จินโญ่
And again, they run up against stubborn defending.
ครับ
Willian. Played back in. Great leap!
ลูกนี้อีกแล้วครับ แทมมี่บาฮัม
Oh, attempt, just the wrong outcome.
ครับ เชลซีบุกยังโหม กันนำครับตอน
Good effort, very good effort.
นี้
He would have at least wanted to make the keeper
เอาเรื่องเอาเรื่อง
<laughs> แหม
work though.
เอาแล้วครับลิเวอร์พูลครับได้เล่นทีมรักด้วย
แก้เกม ได้ถูก
Well, it seems obvious that the plan is to, to try and get their passing game going again, but not with that lack
เลย
ตรงนี้ก็ยังไม่ผ่านครับ
of quality. Gomez.
เอาแล้วงงกันอยู่ครับ
อุ้ย
Abraham!
โหอับราฮัมลูกนี้จับสวยครับแล้วลองยิง
He's away! Abraham!
ยิงเบามากครับอับราฮัมลูกนี้
Keeper's done ever so well.
ไม่ทำเงิน ผ่าน
Well, you can't ask for much more than that.
<laughs> ไม่ใช
A difficult moment he simply had to deal
่
อุ้ย
with.
เอาแล้วยังไงกันยังงงกันอยู่ครับซาดิโอมาเน่โดนปั๊มไปครับ โหซา ร่าครับโอ้เทนผ่านลูกนี้
Gets into some space. Has a hit!
โอ้โหลองยิงเองครับไม่น่าเชื่อผมนึกว่าเขาจะเปิดครับ
And with the goal at his mercy, a dreadful.
กดผิดแล้วน่าจะกดผิดละ
Well, I can understand why his thinking was that way inclined.
<laughs> ผมคิด ว่าเขาจะเปิด ครับ แม่
โอ
แต่เขายิงครับ
้ที่แรกกดเปิดเลยอะ
<laughs> แต่เขายิงครับลูกลอยออกหลังไป
มือติดแต่สี่เหลี่ยมวะ ติดแต่จะกดสี่เหลี่ยมให้ตายดีกว่า
เคป้าครับออกมาด้านข้างให้เอสปิลิโกต้า
โอ้เออไม่กดแล้วหรอ
Azpilicueta plays it forward.
ขอโทษ
ลูกนี้
Abraham!
นี่
ยังติด
Oh, it's
แหละ
อยู่ครับอับราฮัม
bound to get it all wrong.
หรือจบ สกอร์หลายลูกครับ
It didn't quite come off on this occasion, but it only needs a
วันนี้ ฟอร์มดีจัด ครับ
ยังไม่ผ่านครึ่ง แรกเลยเนี่ย
gentle tweak.
ยังครับได้เปรียบได้เปรียบได้เปรียบอยู่ ได้ฟาว
Oh, he's going to be brought back for that one.
ครับ กรรมการย้อนกลับมาให้ฟาวโอริกี้ครับ จากจังหวะที่โดน จอร์จินโญ่เข้ามากระแทกครับ
มาเข้ากระแทกกัน
Well, the referee has made it pretty clear now that this is his last chance. He just needs to find the control button on his aggression before the ref does it
เฮ้ย
โอ้โหยิงไกลลูกนี้
for him, Peter. And that will sail harmlessly past.
กัปตันเฮนโดครับ
They're probably getting frustrated by the lack of chances, I suppose.
ลองส่องไกล โชว์ น้องๆไปหนึ่งทีครับ คริสเตียนพูลิ ซิช
And it's played forward.
โอ้โหยิงไม่ผ่านครับ
Battles to win it back.
หมดเวลาครึ่งแรกครับ
The first forty-five minutes are
นาทีที่สี่ เท่านั้นครับ แซมมี่อับบรา ฮัมครับดูครับการ
We are off they go for half-time. They did indeed come in the first half.
การบุก ของ เชลซีครับ
Has only been that one goal.
ถือว่าเป็นต่อ
It is very, very tight.
ลิเวอร์พูลครับเกมนี้
It's the first half compared with your expectation. A lead
มากัน
แพ้แพ้
that's fully
ต่อครับ
ไหนวะ เนี่ย
justified for me. They've shown some excellent counter-attacking now, and it's paying dividends. Chelsea head into the dressing room pleased with the thought that they had that all-important lead.
ละอ้อนบ่อย
กองเต้ครับกองเต้ไปแล้วครับ
Analysis to come during the break.
กองเต้กองเต้ลากมาเองเลยครับกองเต้
So we're just settling back into this second half.
กอง เต้กองเต้ไหลให้ อับราฮัม
It's one!
ลูกนี้ไม่เหลือครับ
Take the goal!
ชึงหลังโผล่มาได้แป๊บเดียวเท่านั้นครับแทมมี่อับราฮัมครับ
And two pursuit, and it's looking safe!
เป็นสายเก่งต้นเกมครับเปิดเกมมาครึ่งแรกครึ่งหลังครับ ตัด เข้าไปครับ
Well, you know, thinking about
ไม่ได้ไป กินอะไร
กองเต้กระชากมาเอง
that, I think they perfected that on the training ground because it took them seconds to get the
เลย ครับ รอ จังหวะเพื่อนครับ
ข้าวไม่ทัน
ball from back to front.
แล้วจ่าย
They really put it forward in numbers too.
ลูกนี้จิ้มเข้าไป ครับ
It was all very well drilled.
เอาแล้วครับ เชลซีขึ้นนำ ลิเวอร์พูลนำห่างเป็นสองประตูต่อศูนย์ครับ
Chelsea take a two-goal lead.
ลิเวอร์พูลจะแก้ เกมยังไงครับ มี
Things should be comfortable
ตัว
อุ้ย
from here on in.
สำรองอย่างโรเบโต ฟิมิโน่อยู่
That second goal has given them so much more command and confidence now.
นะครับ ดูว่าเขาจะเอา
They should be able to take it on from here and either add to their lead or, or close it out.
ขึ้นมาเมื่อไหร่ครับ สำหรับฟิมิโน่ครับจะได้โอกาส
Surely they'll manage one or the other.
ลงมาช่วยทีมไหม โมเมซาร่าโดน
อุ้ย
It's a very good battle there.
อะไรกันเนี่ย
Terrific to watch.
โดนอยู่ครับโอ้โห
โอ้อะไรกันเนี่ยโอ
A better pass there.
โดนอยู่ค้รับ ยังอยู่ยังอยู่ครับมาคาลองโซ่
แค่อัดกันเอง
Throw.
ทุ่มไปครับ
Azpilicueta.
เดเกต้าครับ
Conte.
ของเต้ ที่ ยังติดครับ
Wijnaldum.
กว่าจะดุ้ม ไปที่โรบสัน
Robertson.
โรบสัน แทงไปต่อ
Place to get it forward quickly.
ที่ซาดิโอมานี่มานี่โดนอัส ซิลิกุต้า
Ball's loose, who's getting there?
ตัด เรายังไปได้ครับ
อื ไม่ไม่ผ่าน
ลูกนี้เมสันเมาส์
Just to point out, Peter, that the fullbacks are quite high.
เมสัน เมาส์เห็น
And what are they trying to achieve?
เห็นแล้วครับเอ้า
Well, it's obviously a move to push
แล้ว พลาดครับ
เฮ้ย
ยังได้อยู่เอาแล้ว
um, the opposition wide men back and, and give them more to think about.
เตะออกไปเอง ครับกองเต้ โอ้งงอยู่ครับงงอยู่ งงอยู่ว่าลูกอยู่ไหนครับหาไม่เจอ เอา แล้วลูกนี้วิล
นี่
Is too strong there.
เลียน วิลเลียนอีกแล้วครับ
He's got away.
วิลเลียน วิลเลียนอีกแล้วแล้วแทมมี่อับราฮัมครับแฮตทริกแฮตทริกใส่ลิเวอร์พูลไปเลยครับ
Willian.
เอา
And the lead is
เหรอ
ชาร์จแฮตทริกใส่ลิเวอร์พูลไปเลย
three! It is surely done!
ครับแทมมี่อับราฮัมครับ
อยู่ในสิบเจ็ดเนี่ยพี่ไอ ซี อ่ะ
Uh, he was never going to miss from there.
โอ้ ลูกนี้
Well, look, there's only one player who merits any praise for that.
หลุด เลยครับกองหลัง
Not only did he finish it, but his instincts for being
เรียบร้อย ครับแทมมี่อับรา ฮัม ครับ
ดีฮ่องกง
where he was,
สังหารแฮตทริกไปแล้วครับ
absolutely top-notch.
ต้องเกมยังไงดีวะเนี่ย
He scuffles his third, and that earns him the match ball.
ปรับตัว ก่อนได้นะครับ
That defence must be sick of the sight of him.
ปรับแก้เกมก่อนได้นะครับ
He's been persistent and ruthless all game. It just hasn't stopped working.
ไม่น่าจะเปลี่ยนแผนเลย
Chelsea take a three-goal lead, and they are romping out of sight.
เดี๋ยว ครับ
No doubt as to who has the momentum here now. The only doubt is how many is coming.
ติดครับอาโนขึ้นมา ทางซาร่าซา
Mohamed Salah.
ร่ามาที่
And it's Wijnaldum.
วานิดุม
How about a shot?
โอจีเอาเอาเอาเจอความแข็งแกร่งของกองเต้เข้าไปครับ
โอ้
Marcos Alonso. Oh, well intercepted, really alert to the danger.
ลูกนี้ ยัง เคลียร์ ออยออกหลังครับ
เคลียร์เจอเคลียร์
Play
เออ
ครับยกมือทั้งคู่ครับ
is a goal kick.
เออ เอาแล้วครับ ลูกนี้ส่งมาไม่ดีครับโอริจี้ยังไงครับเจอกองหลังเยอรมันพันดุครับ
Gets the better of his man. Origi.
อันโตนิโอลูดิเกอร์
โอ้
Pressure is relentless.
ทำอะไรไม่ได้เล
It's a very, very high press.
ย
โอ้โหแล้วลูกนี้
Yeah, because it's all about winning the ball back at the earliest opportunity, a trigger by one player for the others to
ยังไม่ได้ครับ กองเต้อีก แล้วครับ กองเต้
เฮ้ย
กองเต้แทงลูกนี้อีกแล้ว
follow, and designed to force opposition mistakes.
ครับ แล้วยังไงแล้ว
เฮ้ย โอ้โห
ยังไงครับสี่ประตูต่อศูนย์ครับแทมมี่อับราฮัมครับโอ้โห
Players ecstatic,
ไอ้เจ็บว่ะพี่
Four in the game ครับ
fans delirious.
he is the man ครับโอ้โห
This is utopian.
โอ้โห
แทมมี่อับรา
เจ็บเลย
I've got to say, the odds on him missing from there
ฮัม ครับ
เจ็บเลย
were very slim.
Four in the game he is the man ครับ
It made it obvious as to where the pass should be played, Peter, and it made the finish look that bit easier.
โอ้โห คมจริงๆครับวัน นี้ ขนาดย้ายไปแล้วนะครับย้ายจากเชลซีไปแล้วครับ
Four in the game. He is the man.
โอ้ ย
เอาแล้วครับฟานได
Chelsea tear their opponents apart
โอ
คิดหนักแล้วครับ
once again.
้ย
เกมลุกไม่ทำงานครับวันนี้
โอ้ย
Well, they're very much the better team at the moment, Peter, and, and no doubt will be looking to, to cause even more
โอ้ ย
โอ้ยยังไม่ผ่านครับ
damage here.
เชลซีกำลังเหนียวจริง
Here's Wijnaldum.
อือหือ
Look forward. What does he try from here?
เมสันเมาส์ให้
Marcos Alonso.
มากอส มากอสฟูซิต
Pulisic.
มากอส เอาแล้ว
เฮ้ย
มากอสทำอะไรครับอ่า
มาก่อนให้โกเมสโกเมสไม่เอา
Go.
เออกูไม่เอาไงโกเมสบอกต้องให้เพื่อนส่งให้เท่านั้นครับโกเมสว่า
ไอแต่ใบไม่เอา
เอออ้าวแล้ว
There will be a throw-in.
ลูกนี้ก็เสียไปครับ ลูดิเกอร์ โกเมสบอกไม่เอาเพื่อนไม่ส่งให้ไม่เอาครับต้องเตะออกครับ
Kante has given away a free kick.
อ่าแล้วคอง เต้ครับลูกนี้คองเต้ไปเบียดกับมหาเทพโอริจี้ครับ
อะไรกันเนี่ย โอ้ย
ชนกันตัวสะบัด
ตัวโคตรลอยอ่ะ แต่นิดเดียวได้ยังสูงอ่ะ
เออเปิดเข้ามาครับยังสกัดได้ครับเชลซี
The defence can get it clear. Conte.
โอ้ย
คองเต้ โหยอับฮัม
Good challenge, he just stood firm.
เฮ้ยอะไรกันมาเนี่ย ส่งอะไรกันมาเฮ้ยพวกเอง โอ้
Abraham. The referee's awarded a free kick.
อ่าล้ม นำหน้า ครับ อ่าได้ฟาวครับเมื่อกี้ จังหวะย้อนกลับอ้าวเป็นอ้าว sorry อ่าเปลี่ยนทันครับ
So here comes a substitution.
<laughs> เอาหาเทพ
Well, to wait until now to make this change seems a bit baffling.
ไป ครับเอา ฟีมิโน่ครับ
He's expecting the miraculous to turn this around from here.
อาจจะ ช้าไปนิดนึงครับ เกมตามเยอะแล้ว
ตามสี่เมตรเลย
Just brushed off the ball there.
อือหือ
ลิเกอร์ตัดได้
ช้าจัด
Pulisic.
โอ
โอ้ย
้
Ball's come loose and the chase is on.
เอาแล้วครับ
They've been denied a chance to develop any rhythm in the passing department. Neatly flicked on.
ลูก นี้ยังไงครับอ้าวแล้ว
เฮ้ย
Real chance!
อ้าวแล้วครับ
In it goes!
แทมมี่อับราฮัมครับ
ไหลเลย
โอ้โหแทบข้าง
ไหลครับไหล
As ruthless as it gets.
ครับแทมมี่อับ ราฮัมครับซัดคนเดียวห้าประตูครับโอ้โห วันนี้
ไหล ไหลไปเลย
เหลือเชื่อครับเชลซี
Humiliation now. This could be doing some real psychological damage.
เหลือเชื่อ จริงๆครับ โอ้ลูกนี้
How many more does he want?
งง หมด เลย
วิลเลียนครับชิปเข้าไปครับให้แทมมี่อับราฮัมครับโอ้โหเป็นอเล็กซานเดอร์อาร์โนครับ
ลิเวอร์พูลชนะลิโอ
บอลข้ามหัวไป อุตส่าห์ได้เล่นทีมรักนะครับ ก็โดนถลุงโดยเชลซีครับ
แต่ดีใจโถเอ้ย
โอ้เรียบร้อยเลยครับ
ยังยิงอยู่แต่เศร้าเนี่ย
แม่
วันแล้วเนี่ยตัวจริงวันแล้วเนี่ย
สี่ลูกแล้วเมื่อกี้
เอาแล้วครับ
ตัวจริงวันแล้วเนี่
เฮ้ย
ย
Things looking so easy, almost too easy here.
โอ้โหเชลซี ปีนี้มันของเขาจริงๆครับจากการ เสริมตัว
Well positioned to make that interception.
อันนี้เป็นยังตัวทีมเก่าอยู่ครับ ตัวทีมต้นซีซั่นที่แล้ว
And it's been taken straight back. Rudiger.
มีสันเมาส์ให้ที่
Marcos Alonso.
มากอส มากอสหลบหนึ่งทีครับ มากอสเห็นครับ
He's got options out wide. Keeps everyone
มาคอส
อือ
guessing.
เห็น
หือ
โอ้โห
แล้วโกเมสครับ
He has crossed it on, and it's a
ดักภูริสิตได้ครับแต่ บอลออกไปครับ
And it's Marcos Alonso.
มากอสหลุดครับมากอสเสียบอล
Mohamed Salah.
มาซาร่าเจอมหาเทพกองเต้ครับ
Jorginho.
ไม่ผ่านเขาจริงๆครับ
Pulisic.
ใส่หมูไม่
Marcos Alonso.
อือ
ออกโล
And he's
หือ
เลยวะ
going long.
อะไรนะ
Dangerous looking ball, but it's come to nothing.
ใส่หมูไม่ มาเลยวะ
ใครวะใส่หมูฮะใครวะใส่หมู
ใส่หมูซาร่า
อ๋อเอา
เฮ้ย
เอา
Abraham!
เอาโอ้โหจาน โอ้ย
He came in hard, very hard.
ดี สไลด์โดนบอล ของเตอีกแล้วครับ
Pulisic.
ภูริ สิตอ้าวลูกนี้ยังไง
Puts it in gently.
แรงไปหน่อยครับ
Touch on it, and that's the keeper's. Robertson.
เอาชนกันเองครับเชลซีอาร์เรียบร้อยครับลิเวอร์พูลมานี่ดูเหมือนจะหลง
It's a throw in.
อ่า
หลงงงครับเกมนี้ ซาดิโอมาเน่ครับไม่มีไม่ค่อยมีบทบาทกับทีมครับ
Azpilicueta. Jorginho. Pulisic.
โอ้โหภูริสิตครับจับบอลยาวไปเรียบร้อย ครับเชลซีเป็นฝ่ายเอาชนะ
And that is that.
ลิเวอร์พูลครับ
Chelsea have one thing
โหต้องเรียกว่าเป็นวันของแทมมี่บาฮัมครับ
in style. Everything went for them. Their opponents left chasing shadows.
ต้องเอาบอลกลับบ้านเลยครับยิงไปห้าลูกครับวันนี้
A scintillating performance. Your thoughts on today's game then, Jim?
โหนี่ มันเป็นวันที่ดีที่สุดในชีวิตของ
Well, tactically, they looked as if they got that spot on.
เขาครับ
I think when they push up at the back to the extent they did,
แทม มี่บาฮัมครับโอ้โห
โอ้
there must be a
ย
ร้ายกาจจริงๆ
pressure on the ball ahead of things.
ครับ
Otherwise, your whole system's going to break down.
ยิงบ้านอะไร อยู่ในเสาเดิม เสาเดิม
I think there was, there was a good discipline about what
วะ